กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะวันพีช เวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ภาพสวยนะแต่ว่าข่าวดีสำหรับ iOS นะมันมาใน iOS แล้วนะผม เปิดให้ดาวน์โหลดใน iOS นะผมแล้วก็แจกโค้ดด้วยนะฮะเดี๋ยวโค้ดผมก็จะเอามาฝากกันด้วยนะฮะ อยู่ใต้ description เนาะเออ นะ อ่านี่ก็เป็น gameplay นะครับผมอ่าสำหรับชาว iOS นะครับผม นี่ฮะสำหรับคนที่ยังไม่เคยลองเล่นนะฮะสำหรับ iOS อ่ามาลองเล่นได้นะฮะ อ่าเราเป็นภาพเป็นเวอร์ชันที่ภาพสวยมากนะแต่ว่าไม่ใช่ว่าเป็นเวอร์ชันที่ใหม่อะไรมากมายนะฮะแต่ว่ามันมาเข้าใน iOS แล้วเพราะว่า น้องๆใน iOS ไม่ได้สัมผัส อ่า แต่ว่าผมไม่แน่ใจ เกมนี้ลิขสิทธิ์ทำไมมันอยู่ใน iOS ได้วะแปลกเว้ย ปกติไม่ค่อยเข้าเนาะ เอออันนี้เข้าเว้ย ก็ จะได้ ชาว iOS จะได้มีเกมเล่นนะครับผมประมาณนี้ gameplay คร่าวๆเหมือน Android เลยนะฮะ เวอร์ชันนี้ก็ อ่าเป็นเวอร์ชันที่ผมว่าภาพสวยมากแล้วก็ชาว iOS น่าจะชอบนะก็ น้องๆใน iOS จะได้สัมผัสเกมที่ดีๆเนาะ แล้วก็จะมีโค้ดนะฮะวางไว้ให้แต่ผมทิ้งไว้ให้ใต้ description เนาะ Android ก็เวอร์ชันเก่าเลยนะฮะ อ่าที่เคยเล่นก็ทุกคนน่าจะรู้อยู่เนาะ อ่าเวอร์ชันเก่าทุกคนน่าจะเคยเล่นอยู่แล้วก็ อ่าใครที่ไม่เคยเล่นนะสำหรับ iOS ก็มาลองได้ผมบอกไว้ว่าเวอร์ชันนี้ภาพสวยนะแล้วก็ เล่นไม่ยากด้วยแล้วก็ไม่ได้มีแบบภาษาจีนอะไรเงี้ยเนาะ มีภาษาอังกฤษก็เล่นง่ายครับเป็นเกม idle เก็บของนะผมเนาะ ก็เป็นเกมพิมพ์นิยมนะที่น่าเล่นแล้วก็น่าจับตามองสำหรับ ระบบ iOS นะฮะ ก็เอามาฝากกันนะก็ใครชอบนะก็ประมาณนี้นะ gameplay ของผมเนาะ อัพไม่ยากนะฮะ เป็น idle นะฮะมันต่อสู้เองนะเก็บใช้ skill skill เองนะฮะประมาณนี้ นี่ฮะ ก็เห็น gameplay แล้วก็ใครอยากโหลดนะฮะสำหรับ iOS นะแล้วก็แถมมีโค้ดให้ด้วยนะฮะ ก็ใส่โค้ดให้ครบนะฮะมีหลายโค้ดอยู่นะ ใส่โค้ดให้ครบแล้วก็ มาเลือกต่อสู้นะเกมภาพสวยมาก แจกตัวละครครบครันนะฮะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ ข่าวดีของ iOS นะฮะ ประมาณนี้เลยนะฮะ เอาละ มันขึ้นอะไรไม่รู้นะ <laughs> เออนะฮะ อ่ามันขึ้นให้โหลดก็ช่างมันนะครับผม เราไม่ได้โหลดเนาะประมาณนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ iOS ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ iOS ไว้ด้วยนะแล้วก็ ทั้งหลายแหล่นะฮะ แล้วก็โค้ดนะฮะแจกโค้ดด้วยอยู่ใต้ description ก็พยายามไปโหลดเอานะ แล้วก็ใส่โค้ดให้เรียบร้อยแล้วก็เปิดกาชาเอาถ้าไม่พอใจก็ลบนะฮะล้างไฟล์ cache หรือไม่ก็ อ่าทำเมลใหม่นะฮะแล้วก็ ทำ ไอ ดี ใหม่เนาะ อ่าหาตัวจนกว่าที่เราพอใจนะครับผมโค้ดก็เยอะอยู่นะผมประมาณว่าหกเจ็ดโค้ดนะฮะ ยังไงก็ นะยินดีด้วยสำหรับชาว iOS ได้วันพีชเล่นแล้วนะฮะก็ไปลองทดสอบเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ